คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet 711 Lucky Neko ไอตัวทำลายความฝัน พันไปแสนของเราจบเพราะ Lucky Neko นะครับมาแก้แค้น มางบ 20K ไม้แรก 3,000 ไอ้ลูกเวน ได้มาเริ่มต้นปั้นกันใหม่นะพันไปแสน ไม่รู้จะมีคนอยากดูต่อหรือเปล่า ซึ่งผมมองมันยากนะครับ ยากพอสมควรเลยแหละ อะ แมวก็จะแดกกูอีก ซูชิมาไหม พัดก็ได้400ถ้วน เฮ้ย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  ไหลเปล่า3 รอบครับ A แถวแรก จึ๊ก เรียบร้อย โดนไป 2,000 กว่า ไอ้ลูกเวน ไม่ง่วงนอนวะ ไม่รู้สึกง่วงนอนแปลกๆมีคนบอกว่าผมเสียงน่าจะไป spoil หนัง ได้เหรอเสียงผมได้เหรอ ถ้า spoil หนังก็น่าจะเป็นหนัง AV ผมคิดว่านะน่าจะถนัดที่สุดเนี่ยครับ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ซูชิ13โชว์ไป เข้าปั้นแน่นๆมา 7,000 มันต้องแบบนี้4 รอบ 3 รอบ KJ เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิว1ไม่ต่อ2 รอบสุดท้ายครับ โบบะบุมบัม10แถวแรก พอได้อยู่นะเนี่ย โอ้เสียดายนะคูณน้อยคูณ10เอง A1 นั่นแหละโอ้โหซูชิได้ต่อ น่าจะเลิกไม้นี้แหละพอแล้วครับผมคิวA1 ครับเหลืองๆแม่ง10ล้วนๆ ไอ้ป้าเอ้ย เห็นปะ พอมีทุนหน่อยมันก็พอที่แบบ ต่อสู้กับมันได้ ตามนี้ครับพอใจละ บวก 6,500 เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆกันนะครับ รักทุกคนเลยนะบ๊ายบาย